สวัสดีครับ กลับมาพบกับบาสณัฐวัฒน์นะครับ วันนี้นะครับก็มีรถเข้าใหม่นะครับ มานำเสนอนะครับ เป็น Nissan Juke นะครับ 1.6V ตัวท็อปปี 2014 นะครับ ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่า สวยมากๆนะครับ ตัวถังบางเดิมทั้งคัน ไม่มีทำสีไม่เคยชนหนักนะครับ เจ้าของเป็นผู้หญิงนะครับ ใช้มือเดียวมือแรก ใช้ดูแลรักษาอย่างดีนะครับ ที่บ้านมีรถหลายคัน คันนี้ก็ไม่ค่อยได้วิ่งนะครับ ไมล์คันนี้เนี่ยอยู่เพียงประมาณ 87,000 นิดๆเท่านั้นเองนะฮะ รถสวยสวยมากๆเลยครับ Nissan Juke เนี่ยเมื่อก่อนตอนออกมาตอนแรกๆเนี่ยคือขายดีมากนะฮะ คือรูปทรงรูปแบบที่เขาดีไซน์ออกมาเนี่ยมันแนวแบบ น่ารักน่ารักอะครับ แล้วก็ มีสไตล์ที่โดดเด่นและไม่ซ้ำใครไม่เหมือนใคร ซึ่งตอนเนี้ยรถแนวนี้ของแต่ละค่ายที่ทำออกมา ดีไซน์ก็แตกต่างกันไป แต่ว่า ความมีเสน่ห์แล้วก็รูปแบบมันก็ไม่เหมือนกัน Nissan Juke อยู่ดีอะครับ คือทรงแบบนี้นะฮะผมว่า มันใช้ได้นานดูกี่ทีดูผ่านไปกี่เดือนกี่ปีก็ไม่เบื่อฮะ แล้วก็ในอนาคตก็อาจจะเป็นรถที่ควรจะเก็บเอาไว้นะฮะ คันนี้นะครับก็เป็นตัวท็อป เดี๋ยวผมจะพาชมนะครับ รอบคันดูตัวถังทุกจุดของคันนี้นะครับ ภายนอกและภายใน ว่าสวยอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะฮะ ราคาไม่แพงด้วยนะครับคันนี้เพียง 300,000 ต้นๆเท่านั้นเอง เดี๋ยวรายละเอียดผมจะไว้ในข้างล่าง detail นะครับ ไปชมกันเลยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไปเลยครับ โอเค แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่หน้าตัวรถ Nissan Juke 1.6V ตัวท็อปนะครับ ปี 2014 นะครับ เจ้ากบน้อยของเรานี่เอง คันนี้จะได้เป็นสีขาวมุกนะฮะ ตัวถังบางเดิมเลย มาดูในส่วนของด้านหน้านะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟใหญ่ของเขานะครับ เป็นหลอดฮาโลเจน ตรงนี้จะเป็นไฟหรี่นะฮะ ยังใสๆอยู่เลย แล้วก็มีไฟตัดหมอกสปอตไลท์ให้อยู่ตรงนี้นะครับ กระจังหน้าเป็น V motion นะฮะตรงนี้ ในส่วนของยางนะครับ เป็นแม็กอลลอย 17 นิ้วนะครับ สเปคยางเป็นยางดันลอปนะครับ 21555 R17 นะฮะ เนี่ยนะฮะ ทรงเขาจะเป็นสไตล์ที่น่ารักแล้วก็ดูแล้วน่าขับมากนะครับ แนวนี้ผู้หญิงใช้ก็ได้ ผู้ชายใช้ก็ดีนะครับ แนวน่ารักน่ารัก ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ถอยให้ 2 จุดนะครับ เกียร์เป็น CVT Electronic นะครับ ไฟจะเป็นทรงมุมแมลงแบบนี้ เดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องเลยนะครับ มาเริ่มกันที่เครื่องยนต์ก่อนนะครับเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีนะครับ4สูบ ตัวนี้เครื่องแห้งๆเลย ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับ แผ่นเพจอะไรอยู่นะฮะ ไปเริ่มกันที่โครงสร้างตัวถังบอดี้เลย ไปดูที่ น็อตยึดฝากระโปรงตัวนี้นะครับ ยังไม่เคยขันแกะเลยนะครับซอกใน ตัวนี้แก้มขวานะฮะ ไม่ขยับเลยนะฮะนี่ ไปต่อกันที่คาน อันนี้คานเดิมเลยนะครับเม็ดอาร์คอะไรอยู่นะฮะ รูกลมๆคมๆเลย ทีนี้มาดูแก้มซ้ายบ้าง นี่นะครับตัวน็อตนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุมานะครับไม่เคยขันแกะเหลี่ยมไม่ถลอก ซอกในนะฮะ ตัวนี้น็อตยึดนะฮะ ตัวนี้ก็คือตะเข็บฝากระโปรงนะครับ ซิลิโคน เดินตรงเรียบเสมอจากโรงงานเลย ตัวนี้เม็ดอาร์คอยู่นะฮะอยู่ครบหมด รูกลมๆนะฮะ นี่ ไม่ยับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชัวร์ครับคันนี้รับประกันเลยเดี๋ยวผมก็สรุปให้เลยแล้วกันตรงนี้นะฮะน็อตยึดทุกอย่างแก้มซ้ายแก้มขวาคานอะไรได้เดิมหมดทุกอย่าง นะฮะตัวบอดี้โครงสร้างแชสซีอะไร ไม่มีชนมาเลยนะฮะแบตเตอรี่นะครับตาแมวยังเป็นสีฟ้าอยู่สีน้ำเงินนะฮะนี่ แบตเตอรี่ยังมีไฟเต็มอยู่ทีนี้ไปดูในส่วนของด้านหลังบ้างสันท้ายขวาครับ เดิมนะฮะเม็ดอาร์คอะไรอยู่นี่ ไม่มีสีโป๊ ไปดูที่น็อตยึดนะฮะ เดิมหมด ตะเข็บกาว เดินตรงเรียบ สวยมากสวยมากจริงๆครับคันนี้ ฝั่งซ้ายครับ น็อตยึด ไปดูหลุมยางอะไหล่นะครับตัวจู๊กเนี่ยคือเขาจะเป็นแผ่นปิดตรงนี้นะฮะแล้วก็ มีตรงหลุมตรงนี้ไว้เก็บของสัมภาระอีกทีหนึ่ง พวกแม่แรงอะไรก็อยู่ตรงนี้ ยางอะไหล่เนี่ยเราก็ต้องยกขึ้นมา นี่คือหลุมยางอะไหล่นะครับ สวยไหมฮะ โอ้โห เปิดแบบหมดไส้หมดพุง ตะเข็บกาวเนี่ยนะฮะเดิมๆจากโรงงานสีนี้เลย เนี่ยตัว body เนี่ยเม็ดอาร์คอะไรอยู่หมด ไม่ยับเลยฮะตรงๆเรียบๆตึงๆไปดูในส่วนโครงสร้างก่อนนะครับไปดูกระดูกงูตาม ขอบประตูทั้ง4ด้าน ไล่ดูจากน็อตยึดก่อนนะฮะที่ประตูหน้าขวา โอเคเปิดให้ดูนะ ไล่ดูเลย เม็ดอาร์คนะฮะ อยู่ครบหมดไม่มีแหว่ง สวยไหมครับ สวยมากเลย body คันนี้ มาดูหลังขวาบ้างครับ อึ๊บ ดูกันครับ สวยจริงๆน็อตยึด หลังขวา ไปต่อหลังซ้ายครับ นี่นะ เม็ดอาร์คอยู่ครบ น็อตยึด หน้าซ้ายบานสุดท้าย ยังแกะยากเลยตัวยางกันกระแทก นี่นะฮะ น็อตยึดนะครับ โอเคได้เดิมจริงๆนะครับสีไม่เคยทำเลยให้ฟังเสียงเสียงหลังคา ป้องป้องป้อง โอ้โหสวยมาก เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ดีกว่า ไปฟังเสียงเครื่องกัน เป็นไงครับเป็นไง นิ่งเงียบสนิท โอ้โห นี่น้ำมันเครื่องนะใสๆเลยน้ำมันเครื่องยังใสครับ อะไรจะสุดยอด perfect ขนาดนี้ ไปดู option ภายในกันบ้างดีกว่า ตัวนี้นะครับก็จะได้ในส่วนของกุญแจ keyless นะครับ immobilizer แบบนี้นะฮะ มีกุญแจสำรองอยู่ครบทั้งหมดนะฮะ book service คู่มืออะไรอยู่ครบ แล้วก็กดเปิดปิดประตูจากตรงนี้ได้เลย เริ่มที่แผงประตูข้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นผ้า ตรงนี้ก็จะเป็นแบบแนวพลาสติกนะครับพ่นแดงสวย เบาะดำตัดด้ายแดงมีโลโก้ Juke ตรงนี้ พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยในหุ้มหนังแล้วก็เป็น multifunction ปรับเสียงนะครับแล้วก็รับสายบลูทูธเปิดวางสายรับสายตรงนี้ ถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กนะครับมีให้2ลูก2จุด ฝั่งคนขับแล้วก็ข้างคนขับตรงนี้ ไปดูไมล์นะฮะ อยู่ที่ 87,614 นะครับ ความร้อนปกตินะครับ ดูเกจความร้อนนะฮะ อยู่ตรงกลางพอดีเป๊ะเลย เครื่องไม่ heat นะครับ เครื่องยนต์บอกเลยว่าสมบูรณ์ เครื่องดี เกียร์ดี พร้อมลุย พร้อมใช้งานต่อได้ทันทีนะครับ ไม่มีผิดหวังครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ เจ้ากบน้อยสีขาว ในส่วนของเกียร์เป็นออโต้นะครับ เกียร์ CVT ตัวนี้ก็จะเป็น overdrive ปุ่ม overdrive อยู่ตรงนี้ จอเป็น touch screen
United Nations Children's Fund has
ทุกอย่างนะครับ รู้สึกจะต่อเน็ตได้นะ เนี่ยนะฮะ ต่อ iPod AUX USB ฟังเพลงผ่านบลูทูธ อินเทอร์เน็ตอยู่ตรงนี้ น่าจะผ่าน Wi-Fi นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเบราว์เซอร์ในหน้าจอคอมพิวเตอร์เลยนะฮะ โอเค ในส่วนของแอร์นะครับ เป็นปุ่มกดดิจิตอล AC off ตัวนี้เร่งพัดลม ตัวนี้ปรับอุณหภูมินะครับ แล้วก็ตัว Climate ก็คือตัวแอร์นะฮะ ถ้าเรากดตัว D mode ตัวนี้ก็เป็นในส่วนของโหมดขับขี่ มันตัวนี้หน้าจอหน้าตัวเนี้ยตัวอักษรก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เป็น normal sport eco นะครับ จะเลือกประหยัดเลือก sport หรือเลือกแบบธรรมดาแล้วแต่ท่านเลย ถ้ากด climate อีกทีนึง ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น AC off แล้วก็เป็นพวกเกี่ยวกับแอร์นะฮะ ออกหน้าออกเท้าอะไรพวกเนี้ยเลือกได้นะครับ ตรงนี้ 2 ปุ่มนะครับ USB iPod อะไรเสียบที่ช่องตรงนี้ นี่พลาสติกเขายังไม่ได้แกะนะครับ เดี๋ยวรอให้ท่านมาแกะเอง ของใหม่ๆเลยฮะ ตัวนี้มีอะไร โอ้โห ตัวนี้นะครับ ลืมบอกไปเลย มีประกันภัยชั้นหนึ่งเพิ่งต่อมานะฮะ หมดปีหน้า หมดปีหน้าปี65โอ้โห ซื้อไปท่านสบายใจได้เลยนะครับ ประกันภัยชั้นหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ไว้ในเกะให้ท่านเลยนี่ ก็ทุกอย่างก็เป็นไฟฟ้าอยู่แล้วครับ ตาม basic ของรถระดับนี้ กระจกไฟฟ้า ล็อก central lock ปรับกระจกข้างไฟฟ้ามีพับอัตโนมัติตรงนี้ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวางแก้วนะครับ มีให้สองแก้ว พนักเท้าแขนปรับเลื่อนได้ เปิดได้นะครับไว้เก็บของ ไปดูในส่วนของข้างหลังบ้าง ตัวมือเปิดจับจะอยู่ตรงนี้นะครับ สปอร์ตดี ผมชอบ เนี่ยนะฮะ เป็นหนังรูนะครับ ด้ายแดงข้างในก็เป็นสีแดงๆนะฮะตัวนี้ เนี่ยหนังรู หนังแท้ เจ้าของยังหุ้มตัวนี้ให้อยู่เลยนะฮะนี่แกะได้นะครับถ้าไม่ชอบกันเลอะ เพดานสะอาดนะครับไม่สกปรกเลยเหมือนใหม่ ไปดูมุม มองไปด้านหน้ามั่งครับ น่าขับอะน่าขับขับดีด้วย โอเคเดี๋ยวผมสรุปให้เลยนะครับ ภายในออปชั่นของรถ Nissan Juke 1.6V 2014 คันนี้นะครับ ไมล์ 87,000 ถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กให้ 2 จุดนะครับ แล้วก็จอเป็นทัชสกรีน เวลาใส่เกียร์ถอยมีกล้องหลังให้นะฮะ แล้วก็พวงมาลัย multifunction เกียร์อัตโนมัติ CVT พร้อม overdrive แอร์เป็นดิจิตอลนะครับ แล้วก็สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้จะเป็นสไตล์ normal สไตล์ eco สไตล์ sport ท่านเลือกได้เลยนะฮะ ทุกอย่างก็ perfect ทุกอย่างครับคันนี้เบาะเบอะดีหมดไม่ยับ แล้วก็ตกแต่งด้วยตะเข็บเดินด้ายแดงดูสปอร์ตนะฮะ ก็คันนี้ครับสวยสวยสวยจริงๆครับ คือได้สีขาวด้วยนะฮะ คือรถเขามีเสน่ห์ฮะคันนี้ คือพร้อมใช้งานแล้ว แล้วก็ไมล์ก็น้อยน้อยจริง ๆ ผู้หญิงใช้เขาดูแลรักษาอย่างดีเลย ท่านเจ้าของเดิมผมก็รู้จักครับ ก็ไปคุยกับเขามา ที่บ้านก็เผอิญมีรถหลายคัน ก็เลยอยากจะ ขายคันนี้ เพราะเขาจะไปออกรถป้ายแดงอีกของทางค่ายหนึ่งไปออกโตโยต้านะฮะโคโรล่า ครอส ก็เลยก็อยากเปลี่ยนรถนะครับ คันนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วก็เลยส่งมอบต่อมาให้ผมนะฮะ ก็ท่านได้ไปก็ถือว่าโชคดีนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ ตัวถังสวยเดิมบางๆ อย่างที่ผมรีวิวให้ท่านดูทุกจุดเลยนะฮะ เปิดราคาเลยแล้วกันนะครับ คันนี้ไม่แพงครับ ในตลาดเนี่ยขายอยู่ประมาณ 350,000 360,000 คันนี้ผมขายให้ ท่านเจ้าของใหม่เพียง 339,000 นะครับ รีบมาจับจองครับ รถสวยๆ ดีๆ อย่างนี้นะครับ1ใน100ครับ หายากฮะ คันนี้ซื้อไปไม่ผิดหวังมีประกันภัยชั้นหนึ่งเหลือด้วยถึงปีหน้าเพิ่งจะต่อมานะฮะ โอเค นะฮะ ก็มีอะไรนะครับ ก็ โทรมาสอบถามที่ผมได้ที่เบอร์ตามด้านล่างนี้เลย บาสณัฐวัฒน์ครับ 061-889-8499 ครับ สุดท้ายฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดรถคันต่อๆไปนะครับ ที่ผมจะ มารีวิวให้ท่านดูนะครับ รถดีๆทั้งนั้นแหละครับ ผมเลือกมาเองกับมือไม่ต้องห่วงครับนะฮะ สุดท้ายนี้ไปก่อนนะครับ ลาแล้วครับ สวัสดีครับ